นี่คือปัญญาที่เห็นถูกต้อง ไม่ใช่ไปเห็นอย่างอื่นนะคะ สิ่งที่มีแล้วเกิดแล้วปรากฏแล้วนั่นแหละเป็นธรรมะให้รู้ความจริง ขอให้ทุกคนลองคิดนะคะ วันนี้มีกิเลสมากไหมคะ แค่คิดก่อนนะคะ วันนี้มีกิเลสมากไหมคะ
มา
มาจากไหนอะฮะ
มาจากการสะสมของเรา
ค่ะเห็นไหมคะว่าแม้กิเลสมากซึ่งเกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไม่หยุด น่าอัศจรรย์ไหมว่ามาจากไหน แล้วก็จะดับกิเลสหมด คิดดูนะคะ กิเลสเริ่มตั้งแต่ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรา แน่นอนเลย ใช่ไหมคะ ขณะใดที่มีการยึดถือว่าเป็นเราเห็น เราเจ็บเราปวด ขณะนั้นก็เป็นความเห็นผิดก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่ง และกิเลสอื่นทั้งหมดในวันนี้ค่ะ มาจากไหน มาอย่างรวดเร็ว มาอย่างเป็นปกติ มาอย่างมากมาย มาอย่างไม่หยุด แล้วจะดับกิเลสหมด ลองคิดดูค่ะ และเราก็มานั่งคิดว่าเราไม่รู้ เราไม่รู้นะคะ การดับกิเลสหมดไม่ใช่ด้วยความไม่รู้ค่ะ แต่เริ่มจากการฟัง แล้วก็รู้ว่าแม้ฟังกิเลสก็ยังอยู่ ฟังแล้วจะให้กิเลสดับเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย แต่ต้องมีความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่าจะยับยั้งด้วยศีล หรือว่าจะระงับด้วยความสงบ หรือว่าจะดับหมดเป็นสมุจเฉทไม่เกิดอีกเลยด้วยปัญญา มีสามขั้น จะยับยั้งด้วยศีล หรือว่าจะระงับด้วยความสงบ หรือว่าจะดับหมดเป็นสมุจเฉทไม่เกิดอีกเลยด้วยปัญญา มีสามขั้น มีสามขั้น ถ้าเข้าใจผิดนะคะ คือคิดว่าศีลนั่นแหละ แบบศีลห้าศีลแปดพวกนี้นะคะ จะดับกิเลสได้โดยไม่รู้โลก ที่กำลังปรากฏว่าเป็นธรรมะ ไม่มีทางที่จะดับกิเลสได้เลย ถ้าเข้าใจผิดนะคะ คือคิดว่าศีลนั่นแหละ แบบศีลห้าศีลแปดพวกนี้นะคะ จะดับกิเลสได้โดยไม่รู้โลก ที่กำลังปรากฏว่าเป็นธรรมะ ไม่มีทางที่จะดับกิเลสได้เลย ขณะที่พอใจในความสงบนะคะ เจริญกุศล แล้วก็จิตสงบ วันนี้ไม่ฟุ้งซ่าน นั่งท่องนั่งสวดอะไรก็แล้วแต่ ขณะนั้นไม่ได้สามารถที่จะรู้ความจริง ในขณะนั้นว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นก็ดับกิเลสไม่ได้
พระสูตรที่จะนำมาสนทนากันในวันนี้นะคะ คือปฐมโลกกามคุณสูตร ว่าด้วยโลกในวินัยของพระอริยะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรามิได้กล่าวว่า ที่สุดของโลกอันบุคคลพึงรู้ พึงเห็น พึงถึงด้วยการไป และเรายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกแล้ว ย่อมไม่กล่าวการกระทำที่สุดทุกข์ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้ว ก็เสด็จลุกขึ้นจากพุทธอาสน์เข้าไปสู่พระวิหาร ครั้งนั้นแล เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จหลีกไปไม่นาน ภิกษุเหล่านั้นกล่าวกันว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอุเทศข้อนี้แก่เราทั้งหลายโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดาร เสด็จลุกขึ้นจากพุทธอาฏเข้าไปสู่พระวิหาร ใครหนอจะพึงจำแนกเนื้อความแห่งอุเทศที่ทรงแสดงโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารได้ ลำดับนั้น ภิกษุเหล่านั้นคิดกันว่า ท่านพระอานนท์นี้ พระศาสดาและเพื่อนสัพพรหมจารีผู้เป็นปราชญ์ยกย่องสรรเสริญ ทั้งท่านย่อมสามารถเพื่อจำแนกเนื้อความแห่งอุเทศที่ทรงแสดงโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารได้ ถ้ากระไร พวกเราพึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ แล้วเรียนถามเนื้อความข้อนั้นกับท่านเถิด ครั้งนั้นแหล ภิกษุเหล่านั้นพากันเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ได้ปราศัยกับท่าน ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรสดข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า ท่านพระอานนท์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอุเทศข้อนี้โดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดาร เสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าไปสู่พระวิหารเสีย เมื่อพระองค์เสด็จลุกไปไม่นาน พวกเราจึงใคร่ครวญดูว่า ใครหนอจะช่วยจำแนกเนื้อความแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารได้ พวกเราจึงคิดได้ว่า ท่านพระอานนท์นี้ อันพระศาสดาและเพื่อนสัพพรหมจารีผู้เป็นปราชญ์ยกย่องสรรเสริญ ทั้งท่านพระอานนท์นี้ย่อมสามารถจำแนกเนื้อความแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารได้ ถ้ากระไร พวกเราพากันเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ และไต่ถามเนื้อความข้อนั้นกับท่าน ขอท่านพระอานนท์ได้โปรดจำแนกเนื้อความเถิด ท่านพระอานนท์กล่าวว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการแก่นไม้ แสวงหาแก่นไม้ เที่ยวหาแก่นไม้อยู่ กลับล่วงเลยราก ล่วงเลยลำต้นแห่งต้นไม้ที่มีแก่นต้นใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่เฉพาะหน้าไปเสีย มาสำคัญแก่นไม้ที่จะพึงแสวงหาได้ที่กิ่งและใบฉันใด คำอุปมานี้ก็ฉันนั้น คือ พวกท่านล่วงเลยพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประทับอยู่เฉพาะหน้า ในฐานะเป็นศาสดาของท่านทั้งหลายไปเสีย มาสำคัญเนื้อความที่จะไต่ถามนี้ แท้จริง พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อทรงทราบย่อมทราบ เมื่อทรงเห็นย่อมเห็น พระองค์เป็นผู้มีพระจักษุ มีพระญาณ มีธรรมะ เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้กล่าว เป็นผู้ประกาศ เป็นผู้ทำเนื้อความให้ตื้น เป็นผู้ให้อมตะธรรม เป็นเจ้าของแห่งธรรมะ เป็นผู้ถึงธรรมะที่แท้ เวลานี้เป็นกาลสมควรที่จะทูลถามเนื้อความข้อนั้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงแก้ปัญหาแก่ท่านทั้งหลายอย่างใด ท่านทั้งหลายพึงทรงจำข้อความนั้นไว้อย่างนั้นเถิด ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า ท่านอานนท์ ข้อที่ท่านว่านั้นเป็นการถูกต้องแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงทราบย่อมทราบ เมื่อทรงเห็นย่อมเห็น พระองค์เป็นผู้มีพระจักษุ มีพระญาณ มีธรรมะ เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้กล่าว เป็นผู้ประกาศ เป็นผู้ทำเนื้อความให้ตื้น เป็นผู้ให้อมตะธรรม เป็นเจ้าของแห่งธรรมะ เป็นผู้ถึงธรรมะที่แท้ เวลานี้เป็นกาลสมควรที่จะทูลถามเนื้อความข้อนั้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงแก้ปัญหาแก่พวกเราอย่างใด พวกเราควรทรงจำความข้อนั้นไว้อย่างนั้น ก็แต่ว่า ท่านอานนท์ ก็เป็นผู้ที่พระศาสดาและเพื่อนสัพพรหมจารีผู้เป็นปราชญ์ยกย่องสรรเสริญ ทั้งท่านก็สามารถจะจำแนกเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารได้ ขอท่านอย่าได้หนักใจ โปรดช่วยจำแนกเนื้อความทีเถิด ท่านพระอานนท์กล่าวว่า อาวุโสทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงคอยฟัง จงใส่ใจให้ดี ข้าพเจ้าจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นรับคำท่านพระอานนท์แล้ว ท่านพระอานนท์จึงกล่าวว่า อาวุโสทั้งหลาย ข้อที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอุเทศโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดาร เสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าไปสู่พระวิหารเสียนั้น ข้าพเจ้าทราบแล้ว อาวุโสทั้งหลาย ข้าพเจ้าย่อมทราบเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารได้ อาวุโสทั้งหลาย บุคคลย่อมมีความสำคัญในโลกว่าโลก ถือว่าโลกด้วยธรรมะอันใด ธรรมะนี้เรียกว่าโรคในวินัยของพระอริยะ อาวุโสทั้งหลาย บุคคลย่อมมีความสำคัญในโลกว่าโลก ถือว่าโลกด้วยธรรมะอะไรเล่า อาวุโสทั้งหลาย บุคคลย่อมมีความสำคัญในโลกว่าโลก ถือว่าโลก ด้วยจักษุ ด้วยหู ด้วยจมูก ด้วยลิ้น ด้วยกาย ด้วยใจ อาวุโสทั้งหลาย บุคคลย่อมมีความสำคัญในโลกว่าโลก ถือว่าโลก ด้วยธรรมะอันใด ธรรมะนี้เรียกว่าโลกในวินัยของพระอริยะ อาวุโสทั้งหลาย ข้อที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอุเทศโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารว่า เราไม่ได้กล่าวว่า ที่สุดของโลกอันบุคคลพึงรู้ พึงเห็น พึงถึงด้วยการไป และเรายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกแล้ว ย่อมไม่กล่าวการกระทำที่สุดทุกข์ ดังนี้แล้ว เสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าไปสู่พระวิหารเสียนั้น อาวุโสทั้งหลาย ข้าพเจ้าย่อมทราบเนื้อความแห่งอุเทศที่ทรงแสดงโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารอย่างนี้ อาวุโสทั้งหลาย ท่านทั้งหลายประสงค์ความแจ่มแจ้ง พึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลถามเนื้อความข้อนั้นเถิด พระองค์ทรงพยากรณ์แก่พวกท่านอย่างไร ก็พึงทรงจำข้อที่ตรัสนั้นอย่างนั้นเถิด ภิกษุเหล่านั้นรับคำท่านพระอานนท์ว่า อย่างนั้นท่านผู้มีอายุ ดังนี้แล้วลุกจากอาสนะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอุเทศโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารแก่พวกข้าพระองค์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่ได้กล่าวว่า ที่สุดของโลกอันบุคคลพึงรู้ พึงเห็น พึงถึงด้วยการไป และเรายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกแล้ว ย่อมไม่กล่าวการกระทำที่สุดทุกข์ ดังนี้แล้ว เสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าไปสู่พระวิหารเสีย เมื่อพระองค์เสด็จลุกไปไม่นาน พวกข้าพระองค์คิดกันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอุเทศนี้แก่เราทั้งหลายโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดาร เสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าไปสู่พระวิหารเสีย ใครหนอ จะจำแนกเนื้อความแห่งอุเทศที่ทรงแสดงโดยย่อ ไม่ทรงแสดงเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารได้ ลำดับนั้น พวกข้าพระองค์มีความคิดว่า ท่านพระอานนท์นี้ เป็นผู้ที่พระศาสดาและเพื่อนสัพพรหมจารีผู้เป็นปราชญ์ยกย่องสรรเสริญ ทั้งสามารถจะจำแนกเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงโดยย่อ ไม่ทรงจำแนกเนื้อความให้พิสดารนี้โดยพิสดารได้ ถ้ากระไรพวกเราพึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ แล้วพึงไต่ถามเนื้อความข้อนั้นกับท่านเถิด ครั้นคิดดังนั้นแล้ว พวกข้าพระองค์ก็เข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ แล้วไต่ถามเนื้อความข้อนั้นกับท่าน ท่านพระอานนท์ก็จำแนกเนื้อความแก่พวกข้าพระองค์ด้วยอาการเหล่านี้ ด้วยบทเหล่านี้ ด้วยพยัญชนะเหล่านี้พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานนท์เป็นบัณฑิต มีปัญญามาก หากท่านทั้งหลายพึงไต่ถามเนื้อความข้อนั้นกับเรา แม้เราก็พึงแก้ปัญหานั้น เหมือนอย่างที่อานนท์กล่าวแก้ปัญหานั่นแหละ นั่นเป็นเนื้อความแห่งอุเทศนั้น ท่านทั้งหลายพึงทรงจำเนื้อความนั้นไว้อย่างนี้เถิด จบ
นั่นเองนะครับ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงตั้งอุเทศไว้ว่า พระองค์ท่านไม่ได้กล่าวว่าที่สุดของโลก อันบุคคลจะพึงรู้พึงเห็น พึงถึงด้วยการไป นะฮะ ที่สุดของโลกคืออะไร บางคนนะฮะคนส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจ อย่างในขณะนี้ ก็ยึดถือกันว่ามีสัตว์บุคคลสิ่งของต่างๆมีโลกใบนี้นะครับมีท้องฟ้ามีโลกกลมๆก็ก็ยึดถือกันนะครับว่าเป็นโอกาสโลกบ้างเป็นสัตวโลกบ้างก็คือยึดถือว่าเป็น สัตว์บุคคลตัวตนนะครับขณะนี้ก็เหมือนเห็นคน เห็นสิ่งของต่างๆอยู่ นักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะคิดอยากจะรู้ที่สุดของโลก แต่ไม่รู้จักแม้กระทั่งว่าโลกนี่คืออะไร โลกในวินัยพระอริยะก็คือสภาพธรรมะที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือโลกทั้งหกทางนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้จักโลก คิดว่าเป็นสัตวโลกบ้างเป็นโอกาสโลกบ้าง ก็ข้ามการที่จะรู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏว่าโลกในขณะนี้ก็คือสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วดับไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นการที่จะถึงที่สุดของโลกได้ก็คือ ดับโลกได้นั่นเองนะครับ ดับโลกก็คือดับจิตเจตสิกรูป ถึงซึ่งพระนิพพานซึ่งไม่มีสภาพของความแตกดับความเกิดดับที่เป็นโลกอีกเลย ซึ่งพระองค์ท่านนะครับเป็นผู้ที่ ประจักษ์แจ้งในสภาพธรรมะทั้งปวงเป็นผู้ที่ ถึงที่สุดแห่งโลกคือดับโลกได้แล้วคือไม่มีการที่จะ ยึดติด ในสภาพธรรมะว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนแล้วก็ดับเหตุสมุทัยทั้งหลายนะฮะที่จะทำให้เกิดสังสารวัฏอีกเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านจึงตรัสว่าเรายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วย่อมไม่กล่าวการกระทำที่สุดทุกข์ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงรู้โลกตามความเป็นจริงคือโลกในวินัยพระอริยะก็คือสภาพธรรมะทั้งหลายที่เกิดดับ ในขณะนี้นะฮะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ พระองค์ จึงทรงสามารถแสดงหนทางแห่งการดับทุกข์คือการถึงที่สุดของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการที่ท่านพระนนท์ท่านได้อธิบายขยายความอุเทศที่พระองค์ท่านได้ ทรงแสดงเอาไว้ เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลายก็มีความชื่นชมในปัญญาของท่านพระอานนท์ และพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ท่านไม่ได้ตอบเองไม่ได้ขยายความเองก็เพื่อให้ ภิกษุทั้งหลายเนี่ยได้เห็นถึงปัญญาของท่านพระสาวก รูปหนึ่งนะครับก็คือท่านพระอานนท์ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงนั่นเองรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงนั่นเอง
ลบนะฮะโลกในวินัยของพระอริยะเนี่ยก็บอกเป็นโลกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะนี้ สำหรับ วินัยของพระอริยะเนี่ยมันมีสองคือ สังวรวินัยกับปหานวินัยอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในความหมายของโลก ในวินัยของพระอริยะหรือเปล่า
สังวรอะไร ปหานอะไรนะครับ
สังวรท่านก็แสดงไว้มีศีลสังวรสติสังวรญาณสังวรขันติสังวรและวิริยะสังวรแล้วอันนี้เนี่ยท่านแสดงชัดเจนสติสังวรก็คือสติปัฏฐาน
เพราะฉะนั้นสังวรก็คือ การรู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ใช่ค่ะ
ก็คือการรู้ความจริงของโลกนะครับก็คือสภาพธรรมะที่
ค่ะ
เกิดแล้วดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วย
ตอนนี้
สังวร ต่างๆนั่นเอง ครับก็การที่จะรู้สภาพธรรมะทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ด้วยไม่ใช่เรานะครับก็ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยวิริยะด้วยขันติและในขณะที่มีการระลึกรู้นั้นก็เป็นอินทรียสังวรศีเป็นอินทรียสังวรศีลนะครับ
หมายความว่าเอามาใช้กันได้กับอันนี้ใช่ไหมคะ
คือไม่ไม่ได้เอามาใช้กันนะแต่ว่าในขณะที่สภาพธรรมะเหล่านี้ทำกิจระลึกรู้นะแล้วเพียร นะครับก็คือท่านแสดงถึงสังวรห้านะครับคือสติปัญญา ความเพียรสภาพธรรมะทั้งหลายที่เป็นขันติ แล้วก็ในขณะที่มีการระลึกรู้สภาพธรรมะนั้นเป็นอินทรียสังวรศีล
นั้นอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าจะต้อง
ที่จะรู้ความจริงของ สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งที่เคยยึดถือว่าเป็นสัตว์บุคคลนะครับก็เป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เกิดดับคือโลกเนี่ยฮะคือสภาพธรรมะที่
เป็นตัวตน
เกิดดับแตกดับไป
อันนี้คือความต่างกันระหว่างโลกของปุถุชนกับโลกของพระอริยะอันนี้ใช่ไหม
กับโลกของปุถุชนก็เห็นเป็นสัตว์บุคคลตัวตน แต่โลกของพระอริยะก็เป็นสภาพธรรมะที่ เกิดแล้วดับไปนะฮะเป็นเพียงสภาพธรรมะที่ไม่ได้ยั่งยืนอะไร
เรียนเชิญท่านอาจารย์
ค่ะ ธรรมะก็เป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะ และก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยค่ะ ขณะนี้เดี๋ยวนี้ทุกคำที่ได้ยินนะคะ ควรที่จะได้เข้าใจ ว่าไม่พ้นจากสิ่งที่กำลังปรากฏ อย่างคำว่าโลกกับคำว่ากามคุณ เพราะว่าพระสูตรนี้มีชื่อว่าปฐมโลกะกามคุณสูตรนะคะ ก็แสดงเห็นว่าควรที่จะได้เข้าใจความหมายของโลกและความหมายของกาม ความหมายของกามคุณด้วย ถ้าถามนะคะว่าโลกคืออะไร คนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะก็คงจะตอบตามภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ ภูเขาต้นไม้ แต่ว่าถ้าไม่มีสัตว์ บุคคลที่จะเห็น สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ปรากฏไม่ได้ ด้วยเหตุนี้แม้ว่าจะกล่าวว่าโลกได้แก่โอกาสโลกตามภูมิศาสตร์ แต่ก็ต้องมีสัตว์บุคคลที่กำลังเห็นโลกนั้นด้วย มิฉะนั้นโลกนั้นก็ไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นก็คือขณะนี้เองนะคะ เราอาจจะคุยเรื่องต่างๆ สนทนาเรื่องต่างๆ แต่ก็ไม่พ้นจากโลก คือไม่พ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ ด้วยเหตุนี้แม้ว่าจะมีสภาพธรรมะเพียงตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่จบ นานมาแล้วนะคะ แสนนานก็มีอย่างนี้แหละ แล้วก็ไม่จบ และก็จะต่อไปอีกนานแสนนานก็ยังไม่จบ ด้วยเหตุนี้พระธรรมทั้งหมดที่ทรงแสดงเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะโดยพยัญชนะ ขั้นต้นอย่างไร จนกระทั่งถึงขั้นสุดนะคะ สูงที่สุดคือดับโลก ก็ไม่พ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะนี้เอง เพราะฉะนั้นถ้าได้ฟังธรรมะนะคะ ค่อยๆเข้าใจสิ่งที่มีที่กำลังปรากฏนะคะ ก็จะทำให้เรารู้จักโลกโดยไม่ใช่เพียงกล่าวคำว่าโลกโดยชื่อนะคะ อย่างกามคุณ ทุกคนตอบได้แน่นอนใช่ไหมคะ กามได้แก่อะไร กามมีสองอย่าง กามกิเลสกับวัตถุกาม แต่คำว่ากามคือธรรมะที่น่าใคร่น่าพอใจนะคะ จะไม่พ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นี่คือความหมายของคำว่ากามนะคะ ขณะนี้มีไหมคะ ข้อสำคัญที่สุดคือไม่ใช่รู้แต่เพียงชื่อ แต่ขณะนี้มีกามไหม มีวัตถุกามกำลังปรากฏนะคะ ยินดีพอใจไหม ค่ะ ยินดีพอใจในอะไร คนที่มีกิเลส มีกิเลสกาม ไม่พ้นจากความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ แต่ว่าลักษณะของกามนะคะ ไม่ว่าใครจะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลส ก็เปลี่ยนลักษณะของกามไม่ได้ เพราะเหตุว่า รูปเนี่ยค่ะ ก็จะมีลักษณะที่ต่างกัน โดยลักษณะของรูปนั่นเองนะคะ เป็นสองอย่าง คือรูปที่น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารัก กับรูปที่ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจ ไม่น่าติดข้องเลย ด้วยเหตุนี้นะคะ รูปใดซึ่งทำให้ติดข้อง หรือว่ารูปใดซึ่งน่าพอใจ รูปนั้นก็คือไม่ได้ทำให้เราเนี่ยต้องเป็นทุกข์โทมนัสเมื่อเห็นเมื่อได้ยินรูปนั้นๆนะคะ ด้วยเหตุนั้นคุณของรูป หรือว่าสิ่งที่กามนั้นมีก็คือว่าทำให้เกิดความพอใจ แต่ว่าสำหรับผู้ที่มีกิเลสกามนะคะ ถึงแม้ว่าไม่มีกิเลสแล้วก็เปลี่ยนลักษณะของกามที่น่าใคร่น่าพอใจ ให้เป็นกามที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจไม่ได้ เปลี่ยนลักษณะของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ขณะนี้นะคะ มีกามทางตาที่น่าพอใจไหมคะ เปลี่ยนให้เป็นอื่นได้ไหมคะ ไม่ได้ แต่ว่ากิเลสทำให้พอใจ และผู้ที่ไม่มีกิเลส จะเหมือนกับผู้ที่มีกิเลสไหม ก็ไม่เหมือน ด้วยเหตุนี้จึงต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ คำว่ากามโดยตรงนะคะ หมายความถึงสภาพธรรมะที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอย่างหนึ่ง และก็หมายความถึงความยินดีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ยินคำว่ากามคุณ น่าพอใจหรือน่าติดข้อง หรือไม่น่าพอใจไม่น่าติดข้อง ถ้าได้ยินคำว่ากามคุณ ค่ะ ค่ะ ต้องเป็นสิ่งที่น่าติดข้องนะคะ และเป็นที่ติดข้องของผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ แต่ถ้าผู้ใดดับกิเลสแล้วก็เปลี่ยนกามคุณให้เป็นอื่นไม่ได้ รูปนั้นก็ยังเป็นรูปที่น่าพอใจอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีกิเลสที่ติดข้องในรูปนั้น เข้าใจคำว่ากาม กามคุณ กิเลสกาม วัตถุกามนะคะ ถ้าวัตถุกามนี่กว้างมากค่ะ ไม่ใช่แต่เฉพาะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างซึ่งเป็นที่ตั้งของความยินดีพอใจ เป็นวัตถุกามทั้งหมด ด้วยเหตุนี้การที่เราจะฟังธรรมะเนี่ยค่ะ เราก็ต้องคิดถึงในขณะนี้ตามความเป็นจริงด้วย เพราะเหตุว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเข้าใจได้นะคะ เสียงเป็นกาม เสียงนี่น่าพอใจไหมคะ ทำให้เกิดความไม่สบายใจหรือเปล่า หรือว่าทำให้เกิดความสบายใจ มีสองอย่าง ถ้าเป็นอิทธารมณ์ก็ทำให้เป็นที่น่าใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ ถ้าเป็นอนิถารมณ์ก็ไม่น่าใคร่ ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นแม้แต่เวลาที่มีรูปปรากฏทางหนึ่งทางใดนะคะ ขณะนั้นก็สามารถที่จะพอที่จะรู้ได้ว่ารูปนั้นเป็นรูปที่น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจ เป็นชีวิตประจำวัน แต่ทำไมพระผู้มีพระภาคทรงตรัสแล้วตรัสอีกในเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะยังยึดถือว่าเป็นเรา ด้วยเหตุนี้การฟังเนี่ยน่าเบื่อไหมคะ บางคนก็บอก ก็เห็นทุกวัน พูดทุกวันนะคะ มีสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกวัน แต่ก็ต้องเป็นทุกวัน ตราบใดที่ยังไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่ตัวตน หรือว่าพอแล้วคะ และก็ยังคงยึดถือสภาพนั้นๆว่าเป็นตัวตนไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีทางใดที่จะทำให้เข้าถึงและเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏนะคะ ก็ควรที่จะสะสมไป
เรียนถามว่ามันต่างกันยังไงว่าโลกในกามคุณสูตรเนี่ยเข้าใจแล้ว แต่ท่านแสดงต่อไปว่าว่าด้วยโลกในวินัยของพระอริยะ
ค่ะ มีความต่างกันที่บุคคลใช่ไหมคะ
อันนี้
โลกของผู้ที่ไม่ใช่พระอริยะ กับโลกของผู้ที่เป็นพระอริยะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นความต่างก็คือว่า พระอริยะรู้ว่าโลกเป็นธรรมะ แต่ผู้ที่ไม่ใช่พระอริยะไม่รู้ว่าโลกเป็นธรรมะ เห็นอะไรเห็นคน ไม่ได้รู้ในความเป็นธรรมะของสิ่งที่ปรากฏทางตา หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่กำลังได้ยินหรือกำลังคิดนะคะแม้ขณะนี้เองค่ะ ใครก็อดคิดไม่ได้ มีเรื่องหลายเรื่องที่จะคิด ไม่ได้ห้ามความคิดเลยนะคะ แต่ว่ามีปัจจัยที่ใครจะคิดเรื่องอื่น ไม่ใช่เรื่องสิ่งที่เป็นธรรมะที่กำลังฟัง ขณะนั้นนะคะ ก็เป็นโลกเหมือนกัน คือโลกของความไม่รู้ความจริงว่า แม้ขณะนั้นก็เป็นธรรมะ ด้วยเหตุนี้โลกของพระอริยะนะคะ จึงเป็นโลกของปัญญาที่รู้ธรรมะตามความเป็นจริงว่าแม้โลก แม้กาม แม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏเนี่ยค่ะ ก็เป็นธรรมะแต่ละอย่าง แต่ว่าผู้ที่เป็นปุถุชนเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้อย่างนั้นอย่างพระอริยะได้เลย เพราะเหตุว่า ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังเลยนะคะก็ยังคงเห็นเป็นสัตว์บุคคลเป็นสัตวโลกเห็นเป็นโอกาสโลกแต่ไม่รู้ในความเป็นสังขารโลกคือสภาพธรรมะที่มีปัจจัยจึงเกิดปรากฏแล้วก็ดับไป ด้วยเหตุนี้แต่ละคนก็รู้ตามความเป็นจริงนะคะจากปุถุชนเนี่ยค่ะจะสู่ความเป็นพระอริยะก็คือว่ารู้จักโลกและเห็นโลกว่าโลกก็เป็นธรรมะนั่นเอง แต่ถ้าตราบใดโลกยังไม่เป็นธรรมะนะคะก็ยังไม่เป็นผู้ที่เจริญด้วยปัญญาเพราะเหตุว่าไม่ได้รู้ถูกต้องตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นพิสูจน์ได้ใช่ไหมคะขณะนี้โลกเป็นธรรมะหรือว่าเป็นสัตวโลก เป็นโอกาสโลก
พระอริยะเนี่ยรู้ความจริง อย่างท่านอาจารย์พูดว่ารู้ธรรมะเนี่ยท่านเห็นด้วยญาณะท่านไม่ได้เห็นด้วยจักษุอันนี้คือความต่างกันระหว่างโลกในวินัยของพระอริยะที่ไม่ได้เห็นด้วยตาแต่เห็นด้วยญาณะ
ค่ะ ขณะนี้นะคะพระอริยะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงคือรู้จักว่าโลกเป็นธรรมะ ทุกอย่างเป็นธรรมะสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นธรรมะทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจล้วนเป็นธรรมะไม่มีความสงสัยในความเป็นธรรมะของธรรมะที่เกิดดับสืบต่อกันเพราะเหตุว่าโลกก็คือสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดดับใครรู้พระอริยะบุคคลรู้ แต่ผู้ที่ไม่ใช่พระอริยะก็ไม่ได้สามารถที่จะรู้ความจริงอย่างนี้ได้จึงเป็นความต่างกันนะคะของโลกของผู้ที่ไม่รู้กับโลกของผู้รู้
อย่างที่ท่านอาจารย์ได้อธิบายเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าถ้าเป็นพระอริยเจ้าโลกในวินัยของพระอริยะเนี่ยนะคะ ก็จะมีในสูตรก่อนเนี่ยนะคะ ที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมะแก่ท่านพระอานนท์ ก็อธิบายว่าสิ่งใดมีความแตกไปเป็นธรรมดา นี้เรียกว่าโลกในอริยวินัย ถ้าอาจารย์คะอย่างนี้หมายความว่าถ้า พระอริยเจ้าท่านจะต้องเห็นแล้วก็เข้าใจถึงว่าสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นจากปัจจัยต่างๆเนี่ยนะคะ มีความเกิดดับ เพราะว่าท่านก็ต้องเข้าใจว่าลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แล้วอย่างบุคคลที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยนะคะ แล้วอย่างผู้ที่ประจักษ์ถึงความเกิดดับก็เรียกว่ารู้ตามที่พระอริยะท่านรู้หรือเปล่าคะ
ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าประจักษ์อย่างนั้นก็จะต้องถึงความเป็นพระอริยะแน่นอน
เชิญคุณสุกัญญาค่ะ